เอ่อแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน
รอนานไหมคะ
ไม่นานเลยค่ะงั้นเราไปกันเลยไหม
ได้ค่ะ เฮ้ย นี่ ของใครอ่ะ
คือคือว่า
อันเน่อย่าบอกนะ ว่าซันเนี่ย ซื้อมาเซอร์ไพรส์แอน เพื่อวันครบรอบของเราใช่ไหม แบบนี้แอนก็เขินแย่สิ
แอนคือผม ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลคุณซันค่ะพอดีว่าไมค์อ่ะลืมชุดชั้นในไว้ที่รถของคุณซันนะคะพอดีว่ารีบๆนะคะก็เลยเก็บของไม่ครบอ่ะแบบเนี้ยคุณซันก็เห็นหมดแล้วสิคะว่าไมค์เซ็กซี่แค่ไหนอ่ะ
เอ่อ
พอดีว่าตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวโปรดของไมค์เลยอะค่ะฝากคุณซันเอามาคืนที่ห้องหน่อยได้ไหมคะ
คุณไมค์ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวแชร์ location ให้ผมหน่อยนะครับ
ได้ค่ะแล้วเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่คุณซันคะ
ครับ คุณไมค์
เออพอดีรถไม่เสียค่ะ ขอติดรถกลับบ้านด้วยได้ไหมคะ
แล้วบ้านคุณไมค์อยู่ทางไหนอะครับ
เออบางบอนค่ะ
อ๋อ ทางเดียวกับผมเลยครับงั้นไปด้วยกันก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ
อุ้ย
เรียบร้อย
ตรงนี้ละค่ะบ้านไม้
อ๋อ ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ครับ ไม่มีปัญหาครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ไว้เจอกันนะครับ
แค่ชุดชั้นในตัวเดียว ก็ทำคุณซันอดใจไว้ไม่ไหวเลยล่ะค่ะ ง่ายนิดเดียว มาเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะคุณซัน ถ้าอย่างนั้นเข้ามาในห้องก่อนสิคะ เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลย ใช่ไหมคะ
อีกเยอะเลยเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นก็ดีครับ ถ้างั้นผมขอภรรยาของผมเนี่ย ไปข้างในด้วยนะครับ
ภรรยา
ครับ
สวัสดีค่ะคุณไมค์ฉันเอาชุดชั้นในของคุณที่คุณลืมไว้บนรถสามีฉัน มาคืนให้ค่ะ ถ้างั้น คุณคุยกับคุณไมค์ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวฉันไปรอบนรถ
คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นน่ะ ผมไม่มีความลับอะไรที่ต้องปกปิดอยู่แล้วอ้อคุณไมค์เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย คุณไม่ต้องเข้าไปที่ออฟฟิศแล้วนะ
ทำไมล่ะคะ
ผมจะให้คุณเนี่ย ไปประจำที่โรงงานใหม่ แถวชายแดน ส่วนที่พักเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมให้คนเนี่ยดูแลเรียบร้อยแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับพอดีผมจะพาภรรยาของผมเนี่ย ไปดินเนอร์กัน ไปคุณ
สวัสดีค่ะ
นี่ฉันต้องโดนย้ายจริงๆเหรอเนี่ย ไม่นะ
ซัน ทำไมคุณถึงทำกับคุณไมค์เขาขนาดนั้นล่ะคะ
เอาจริงๆนะ ผมว่าสิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ยมันไม่ดีเลยนะ ถ้าคุณไม่ขอไว้เนี่ย ผมคงไล่เขาออกไปแล้วอะ
แล้วคุณไม่เสียดายได้ยังไงหึคุณไมค์เนี่ยเขาเป็นคนเก่งนะคะ ความสามารถเขาก็เยอะ ช่วยงานคุณได้หลายอย่างเลย คุณขาดคุณไมค์ไปสักคนหนึ่งเนี่ย งานคุณจะเป็นยังไง
คุณฟังผมให้ดีนะ ถึงไม่มีเขาอยู่เนี่ย ผมก็หาคนอื่นมาแทนได้ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย คุณมีแค่คนเดียว คุณเป็นภรรยาของผม อะไรที่ทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ย ผมตัดได้ทุกอย่างนะ เพื่อคุณคนเดียว
ขอบคุณคุณมาก ๆ เลยนะซัน
ยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณนะ ที่คุณเอาไว้ใจผมแต่เรารักกันนี่จริงไหม ขอบคุณนะ
อือฮึ